สวัสดีค่ะ ตอนที่ 21 แต่บาดแผลที่หน้าอกยังไม่ทรงหายดีนะพะยะค่ะ หากยังไม่ทรงฟื้นเป็นปกติ หม่อมฉันก็ยังไม่วางใจ อย่างไรก็ตามโปรดอย่าเพิ่งหักโหมเลย ตอนแรกหม่อมฉันรู้สึกกังวลมากที่เจ้าชายจะเสด็จไปรับเทพธิดา จึงได้ตามเสด็จมาด้วย แต่ตอนนี้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง เจ้าชาย หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพะยะค่ะ เรื่องอะไร เจ้าชายขณะนี้องค์เหนือหัวฮิปไททรงปราบแคว้นลุยย่าซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ติดทะเลได้แล้ว โดยที่ยังไม่มีผู้ใดทราบ แคว้นลุยย่า ลุยย่า อ๋อ เรือเราเคยอับปางในระหว่างเดินทางไปเมืองทรอย และได้รับการช่วยเหลือให้พักอยู่ที่นั่น ซึ่งขณะนั้นขาของเทพธิดาบาดเจ็บอยู่ องค์เหนือหัวฮิปไททรงวางแผนที่จะพิชิตทะเลเอกาอีกครั้ง โดยได้เริ่มดำเนินการสร้างท่าเรือแคว้นลุยย่าเป็นฐานทัพเรือแล้ว อะไรนะ จะใช้แคว้นลุยย่าเป็นฐานทัพเรือ กองทัพเรือมิโนอาก็มีฐานทัพเรือลับอยู่ที่เกาะแห่งไฟ แคว้นฮิปไทเราจึงจำเป็นต้องสร้างฐานทัพเรือเช่นกัน ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอย่างลับๆอยู่ ฐานทัพเรือของแคว้นฮิปไทงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เสด็จพ่อมีแผนที่จะขยายอาณาเขตอีกครั้ง คราวนี้จะต้องทำสำเร็จแน่ๆ เพื่อป้องกันความผิดพลาดจะต้องดำเนินการอย่างลับๆ พะยะค่ะองค์เหนือหัวฮิปไท โอ้ เราก็ต้องรีบรับเทพธิดามาเป็นชายาเรา แล้วจะได้ช่วยเสด็จพ่ออย่างสบายใจ เทพธิดาแห่งนายในฐานะพระชายาเราจะต้องอยู่คู่กับความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นฮิปไทเราตลอดไป แม่ทัพฮาซัตออกเดินทางได้แล้วพะยะค่ะทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ออกเดินทาง ออกเดินทาง สีพระพักตร์ดีขึ้นมากแล้ว ไปชายแดน โอ้ แผนการอันยิ่งใหญ่ของเสด็จพ่อ อย่างไรก็ตามจะต้องรีบไปรับเทพธิดาแห่งนายมาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าในภูเขาหินนี้มีห้องหลายห้องตามที่คิดไว้ไม่ผิด ห้องที่เกิดจากการขุดอุโมงค์ รู้สึกว่าเหล้าวันนี้อร่อยขึ้นมากนะ ทองระยิบระยับไปหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ไม่ได้ยึดของมีค่าเช่นนี้มานานแล้ว น่าจะมีเส้นทางลงไปพื้นดินที่ไหนสักแห่ง ตัวเล็กแต่สวยจัง นี่สาวน้อย หันไปหันมามองอะไรอยู่ อีริส หนีไปไหนไม่รอดแล้ว รู้ไหมว่าที่นี่อยู่บนหน้าผาสูงชันมาก เจ้าปีนลงไปไม่ไหวแน่ๆ หรือว่า จะลองใช้เชือกโยนตัวลงไปอีกครั้ง ถ้าไม่กลัวตกลงไปตาย ฮ่าฮ่าฮ่า เหม็นกลิ่นเหล้า พวกโจรนี่ดื่มเหล้ากันหนักจริงๆ ถ้าตกลงไปหน้าสวยจะยับเยินหมดเลยนะ ถ้าใจกล้าก็ลองหนีอีกสักครั้งสิ ร่างที่ตกลงไปจะแหลกไม่มีชิ้นดี กลายเป็นอาหารของหมาป่านะ ว่ายังไงแม่สาวน้อย พูดอะไรบ้างสิ อย่าพูดแกล้งเรา เรารู้ดีว่าไม่มีทางหนี แต่เราก็ยังรอคอยวันที่พวกท่านจะให้เราออกไปจากที่นี่ โอ้โห ยังกล้าโต้เถียงอยู่เหมือนเดิม ฝีปากดีนักนะ แม่สาวน้อย ฮ่าฮ่า นี่ เอาเหล้ามาอีกสิ ขอรับท่านอีริส เอาล่ะ แม่สาวน้อย ถ้าดื่มเหล้าไม่เป็น ก็มารินเหล้าให้เราแต่โดยดี ไม่ เราขอปฏิเสธ เราไม่ใช่คนรับใช้ของท่านนะ อีริส ถ้าทำให้โมโหมากไปก็อาจจะแย่ แต่ถ้าทำตัวอ่อนแอก็จะถูกข่มเหง คือขัดใจเราอีกแล้ว แย่แล้ว พวกโจรมักเป็นคนป่าเถื่อน ถ้าไม่รินเหล้าก็ต้องดื่ม ถ้าไม่ดื่มก็ต้องรินเหล้า ห้ามขัดใจเรานะ ว้าย อะ ทำให้โมโหมากไปไม่ดีแน่ จริงสิ ถ้าเป็นเช่นนี้ อ้อ นึกออกแล้ว ต้องทำให้พวกนี้เมาจะได้ หนีไป เอาละต้องอดทน ลองทำดูก็ได้ ถ้าเช่นนั้น เราจะรินเหล้าให้ ท่านหัวหน้าอีริสเชิญดื่ม เอ๊ะ ต้องอย่างนี้สิ ถ้าว่านอนสอนง่ายอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จะดีนะ โอ้ โอ้ โอ้โห ท่านทุกคนเชิญดื่ม ขอฉันด้วย ฉันด้วย ฉันด้วย ขอฉันด้วย ขอฉันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า มีสาวน้อยรินเหล้าให้อร่อยขึ้นเยอะเลย โอ้ เหล้าแก้วนี้อร่อยมาก ดีจังเลย วันนี้ต้องดื่มให้เต็มที่ คอยดูนะ จะทำให้พวกโจรเมากันทุกคนเลย ทุกคนเชิญดื่ม วันนี้ดื่มกันให้เต็มที่เลย เอาเหล้าออกมาเรื่อยๆ รีบๆ ดื่มให้มาก ให้เมาซะ เชิญดื่ม โอ้ ดื่ม ดื่มให้เต็มที่ ดีจังเลย ท่านอีริส เหล้าอร่อยมาก ขอรับ ขออีก อ้าว ดื่ม ดื่ม มานี่ มาทางนี้ แม่นางรำ เฮ้ อย่า กรุณา ปล่อยฉันเถิด เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวจะทำให้เหล้า หมดรสชาติซะ ท่านอิริสผู้หญิงที่ถูกจับมาจากกองคาราวานมีนางรำอยู่ด้วยก็เลยนำตัวมาเต้นรำให้พวกเราได้ชมกันเพื่อเพิ่มความสนุกสนานมานี่ เจ้านี่ความคิดดีเพื่อเพิ่มรสชาติการดื่มอ้าวรำรำได้เลย ตอนนี้ขาฉันเจ็บโปรดให้ฉันพักเถิด ได้รับบาดเจ็บตอนที่ถูกจับมารำไม่ไหวจริงๆรำซะรำซะตามที่ท่านอิริสบัญชา เป็นนางรำไม่ใช่หรือเฮ้เฮ้เพื่อเพิ่มรสชาติการดื่ม ตายจริงถูกชาวนาปาทายทำร้ายเหี้ยมโหดจัง อ้าวดนตรีเริ่มได้ เจ็บโอ๊ยรำไม่ไหว ปักอะรำเดี๋ยวนี้ยังอยากมีชีวิตอยู่ไหม น่าสงสารจังหญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บ พวกโจรเมากันแล้ว เมากันซะฉันจะทำให้เมากันหมด รำซะรำซะอยากตายหรือไงหยุดนะก็นางรำบอกแล้วไม่ใช่หรือว่ารำไม่ไหว นางรำคนนี้ถูกพวกท่านทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บไม่ใช่เหรอ แล้วจะให้รำตอนนี้ได้ยังไง รีบพาตัวไปรักษาสิ ฮือ อีกแล้วขัดใจเราอีกแล้วนะเอาล่ะแม่สาวน้อย ถ้าพูดอย่างนี้ก็รำแทนนางรำคนนั้นซะ อะ ในเมื่ออยากจะช่วยนางรำคนนั้น ก็รำแทนซะ อะให้เรา รำงั้นเหรอ เฮ้ดีดีน่าสนุกอ้าวรำเลยแม่สาวน้อยรำซะรำซะ อยากดูสาวสวยเต้นรำ เราเต้นรำแบบยุคโบราณไม่เป็นนี่นาแต่ตอนเด็กๆแม่เคยพาเราไปเต้นบัลเล่ต์ ถ้าเช่นนั้นก็พอจะเต้นได้ นี่แม่สาวน้อยใจกล้า ถ้าเจ้ายอมเต้นรำเราจะไว้ชีวิตนางรำคนนี้ฮ่าฮ่าฮ่า อะอีริสตั้งใจจะฆ่าหญิงคนนี้จริงๆเหรอ ฮ่าฮ่าถ้าเจ้าไม่รำเราจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ โอ้ย แย่ล่ะท่าทางคงเมาแล้วตั้งใจจะฆ่าจริงๆเหรอนี่ ไม่นึกเลยว่าจะถึงกับฆ่า เราไม่รู้จักการรำแบบโบราณเลย ไม่รู้จักท่ารำของนางรำยุคโบราณด้วยจะทำยังไงดี อ้าวอ้าวดนตรีเริ่มได้ ช่างเปรนโท อีริสไม่คำนึงถึงชีวิตมนุษย์เลย ตามตำนานบันทึกไว้ว่า ชาวนาปาทายเข้าจู่โจมเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม ราวกับนกเหยี่ยว ชาวนาปาทาย ที่เหี้ยมโหด ถึงแม้ตอนนี้กำลังหัวเราะอยู่ แต่ก็อาจเปลี่ยนเป็นอารมณ์ร้ายได้โดยฉับพลัน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ถ้าเช่นนั้นก็ต้องเต้นรำอะไรก็ได้ ขยับแข้งขยับขารำส่งๆไปก็แล้วกัน เอาล่ะ จะเต้นบัลเล่ต์เป็นยังไงก็เป็นกัน ขยับขาให้เข้าจังหวะ นึกถึงท่าเต้นบัลเล่ต์ที่เคยเรียนมาตอนเด็กๆ เอ๊ะ ท่านอีริส ท่ารำแปลกๆนะขอรับ จำท่าเต้นไม่ได้ทั้งหมด กระโดดก้าวขา หมุนตัวราวกับลูกข่าง เต้นไปตามจังหวะ ดนตรี เหมือนกันทั้งในอดีตและในอนาคต ถ้าทำไม่เซ็กซี่แต่สวยนะ ท่ารำแปลกดี นี่เป็นท่ารำของแคว้นใดนะ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ต้องเต้นให้ดูเหมือนเป็นท่ารำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบเล่มที่ 18 นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเริ่มเล่ม 19 ขอบคุณทุกการกดติดตาม และก็ฝากการดูโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย